แจ้งข่าวดีครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือพี่ๆที่แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร วันนี้เรามีบริการเรื่องของการบรรจุแผงนะครับ เป็นราคาสำหรับ SME เป็นราคาต้นทุนที่ทำให้ไม่ต้องมีจำนวน เริ่มต้นนะครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราสามารถช่วยกันนะครับทำการตลาดได้ด้วยเครื่องบรรจุแผงลงแผงที่ได้มาตรฐานนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ จะผลิตหรือจะส่งให้บรรจุแผงนะครับ ลองส่งข้อความผ่าน inbox มาได้ลองปรึกษากันดูก่อนครับ และเราก็ยินดีให้ คำแนะนำนะครับ เรื่องของ การผลิตหรือการสกัดน้ำมัน เรียกว่าการสกัดเย็นหรือการบรรจุสมุนไพรนะครับ ชนิดต่างๆนะครับทำได้ตามงบประมาณที่เรามีนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เดินไปได้นะครับ เกษตรปันสุขต่อยอดสร้างรายได้ แล้วพบกันครับ